สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
แม่ห้าไปแม่ห้าไปครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ดิน
ค่ะ
อ่าช่วงนั้นฝุ่นที่ร้านเราเยอะมากเลยชนิดแบบว่าต้องปิดแมสตลอดอะค่ะรอบนั้น
ค่ะ
แต่ก็ดีใจนะ
ค่ะ
คุณเสียงนะพี่เนาะบอกไงคุณเสียง
จ้าฝุ่นแล้วก็เสียงค่ะแล้วก็แบบนี้แหละค่ะอ่าเขาก็จะเบรกบางทีรถยนต์นั่นเสียค่ะเขาไม่รู้ว่ามันมีหลุมเขายังไม่ถึงขั้นชนค่ะเกือบจะชนก็มีประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้แหละค่ะที่เขาเริ่มจะเติมต่างเพราะว่า
ท่านรองเขาเขาพูดว่าต้องซ่อมไปก่อน
ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองที่จะเข้าตัวเมืองขอนแก่นนะคะ ซึ่งประชาชนทั้งในเขตเทศบาลตำบลเมืองเก่า แล้วก็ผู้ที่ใช้เส้นทางเลี่ยงเมือง ก็ใช้ เป็นจำนวนมากที่ใช้ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลัก รองจากถนนมิตรภาพนะคะ
สภาพถนนที่มันชำรุดเท่าที่ท่านนายกลงมาดูพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
ดูแล้วการจราจรค่อนข้างหนาแน่นรถเล็กรถใหญ่วิ่ง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของทำให้ถนนเสียหายครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้กำกำหนดของ น้ำหนักของรถบรรทุกที่ใช้เส้นทางนี้
ครับ
นะคะ ก็จะทำให้ถนนเส้นนี้ค่ะเป็นปัญหาที่ เป็นปัญหาที่ยาวนานของเมืองเก่านะคะ เนื่องจากว่า เรื่องงบประมาณนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าการที่มี มีประชากรมาใช้ถนนเส้นนี้มากเนี่ย การชำรุด ก็จะมีมาก แต่ว่าทางเทศบาลเมืองเก่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางปปท.แล้วก็ทาง
ครับ
ท่าน รองแขวงนะคะที่ได้ให้
ครับ
ให้โอกาสได้เมืองเก่าได้ได้พูดคุยกับทางชุมชนว่าเรามีแนวทางที่ที่จะปรับปรุงแล้วก็รีบฟื้นฟูถนนเส้นนี้ค่ะ ก็ต้องแจ้งทางชุมชนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการใช้ถนนเส้นนี้ คืออย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นค่ะว่าตั้งแต่ที่ได้เข้ารับตำแหน่ง ถนนเส้นนี้เป็นปัญหาหลักของเทศบาลตำบลเมืองเก่า ซึ่งทางเทศบาลเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพียงแต่ว่ารอรอการประสานเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณ แล้วก็เรื่องแผนการดำเนินการ เพราะว่าถนนเส้นนี้ค่ะ ทางเทศบาลเมืองเก่ามีมีโครงการที่จะส่งมอบให้กับกรมทางหลวง แต่เนื่องจากในระหว่างที่ส่งคืนเนี่ยค่ะ ก็ต้องมีการพัฒนา ถนนเส้นนี้ให้ให้อยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์เพื่อให้ทางหลวงได้ เอากลับไปพัฒนาต่อนะคะ จะให้ประชาชนได้รับ ประโยชน์จากเส้นเส้นทางนี้เป็นหลักค่ะ
เรารับทราบข้อมูลจากเพจนะครับในส่วนของ เพจในชุมชนนะครับได้มีการแจ้งเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนที่สัญจรไปมาระหว่าง พื้นที่นะครับซึ่งซึ่งมันเกิดเหตุมานานละในเรื่องของถนนที่มีปัญหาในเรื่องของ สภาพถนนที่ไม่ปลอดภัยนะครับผมก็เลยได้เนื่องจากว่าในส่วนของปปทเองก็ดูในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเรื่องซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเร่งดำเนินการเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับก็เลยนำมาซึ่ง การดำเนินการในวันนี้ได้ประสานทางท่านนายกนะครับเทศบาลเมืองเก่าแล้วก็ทางท่าน แขวงของขอนแก่นนะครับเพื่อที่จะบูรณาการกันระหว่างหน่วยงานเพื่อแก้ปัญหานะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็มารับทราบในส่วนของสภาพปัญหาแล้วก็จะเร่งดำเนินการในชั้นเบื้องต้นที่จะสามารถนำไปสู่การแก้ไขเบื้องต้นได้ก่อนส่วนเรื่องของงบประมาณเนี่ยเดี๋ยวคงไปดูอีกทีว่าจะดำเนินการยังไงเพื่อที่จะมาแก้ไขให้เป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนนะครับในเบื้องต้นที่ที่เราได้คุยกันก็จะออกประมาณนี้ครับครับ
สิ่งที่จะดำเนินการในระยะสั้นในช่วงนี้จะจะมีการดำเนินการยังไงบ้างครับดูจากสภาพหน้างานแล้ว
เบื้องต้นผิวถนนเลยฮะผิวถนนเป็นเป็นเบื้องต้นที่ที่เป็นหลุมลึกเราขอในส่วนของการสนับสนุนทางกรมทางหลวงทางแขวงนะครับว่าให้ประสานกับทีมช่างของเทศบาลเนี่ยฮะว่าจะสามารถที่จะ ทำพื้นผิวให้กลับคืนในสภาพที่พร้อมใช้ได้ระดับไหนนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้คุยกันแล้วนะฮะว่าประมาณสักวันสองวันเนี่ยเราคงจะได้มาประชุมกันต่อเพื่อที่จะแก้ไขนะครับแต่ว่าผมก็ยังยังมองว่ายังเร็วได้กว่านั้นนะครับที่จะแก้ไขอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของไฟส่องสว่างนะครับที่ที่ควรจะติดตั้งนะครับอะไรที่มันยัง เสียหายก็ต้องต้องรบกวนทางทางเทศบาลนะครับให้เร่งมาดำเนินการเพราะว่าเรื่อง ทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรอได้นะครับครับ